หลายที่แล้ว
กูไม่ได้ว่ากูไม่เคยว่ามึงจริง
มึงเล่นจริงเกินอันเนี้ยเอ้ยพี่ปาร์คเล่นจริง
กูเคยว่ามึงที่ไหนฮะกูเคยว่ามึงไหม
พี่ปาร์คขอโทษครับไม่คือคือก็พี่ชอบชอบแซะผมบางทีพี่ก็ชอบแซะพี่ๆคนอื่นด้วยพี่ชอบแซวอ่ะผมก็ไม่มั่นใจไง
ที่จริงกูเป็นห่วงมึงนะเว้ยกูแคร์มึงนะเว้ยทอมมี่
มึงต้องไปยุมันไหมเหรอ มึงต้องไปยุมันไม่ใช่เหรอ มึงไปยุมันเนี่ย
เออต้องออกนะถ้าเป็นกูอ่ะ
ทอมมี่ไม่เข้าใจผม
เฮ้ยพี่ปาร์คโอ้พี่
กูเคยว่ามึงที่ไหนฮะกูเคยว่ามึงไหม
พี่ปาร์คขอโทษครับไม่คือคือก็พี่ชอบชอบแซะผมบางทีพี่ก็ชอบแซะพี่ๆคนอื่นด้วยพี่ชอบแซวอ่ะผมก็ไม่มั่นใจไง
ที่จริงกูเป็นห่วงมึงนะเว้ยกูแคร์มึงนะเว้ยทอมมี่
มึงต้องไปยุมันไหมเหรอ มึงต้องไปยุมันไม่ใช่เหรอ มึงไปยุมันเนี่ย
เออต้องออกนะถ้าเป็นกูอ่ะ
ทอมมี่ไม่เข้าใจผม
เฮ้ยพี่ปาร์คโอ้พี่
ทอมมี่ไม่เข้าใจผม
โอ้พี่ปาร์ค
สารเป็นห่วงแคร์ขนาดนี้ทำไมไม่เข้าใจ
ปาร์คค่อยๆคุยปาร์ค
โอ้พี่ปาร์คขอโทษครับ
มันดีกันยังวะ
กูไม่รู้ถึงไหนแล้วเนี่ย
มันต้องดีกันก่อน มันต้องดีกันก่อนแล้วเราก็จะแบบฉากจบ
เออพวกมึงอะดีกันได้แล้วเว้ยเอ๊ะอยู่ดูมันดีด้วยกันเรารักกันดิวะ
ไงต่อนะ
เออ
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเข้าให้
อ๋อดีกัน
เดี๋ยวให้กูอีกแล้วนะมึง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
<laughs>
หลุดเลย อ่ะยังไง
พวกเรามาเปิดรายการดีกว่าไหนก็ครบแล้ว
อ่า
ไหนก็ครบแล้ววันนี้พวกเราเปิดรายการกันดีกว่าว่ะ
มาเปิดรายการกัน
เปิดรายการ
ได้ปะล่ะเป็นไงเฮ้ย
ปาร์ค
อ่ะ
คุณเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
มา
เดี๋ยวคนข้างหลัง
ผมทอมมี่
เอ้ยอ๋อขอโทษ
มาแล้วเปิดรายการกันดีกว่า
เดี๋ยวผมขอพูดอย่าง character กูหยิมขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวมันต้องแบบ
ไม่มั่นใจ
อย่างนี้แหละ
อ๋อไง
อย่างเงี้ยโลกโลกลนลนจะเอาอีกเรื่องป่ะล่ะแฟนคลับไม่รู้เนี่ยเอาป่ะเอาไหมเด่นเด่นเลย
เอา
เช้าวันหนึ่ง มีงานใหญ่มากนัดแปดโมงเช้า
พี่ออฟบอกพี่ออฟบอกว่าปิดรายการเธอ
โอเคเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
ไม่เอา
เออเดี๋ยว
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเลย
มาเราเปิดรายการจริงจังดีกว่า
มา
ครับ
นะโอเคนะไหนก็ครบแล้ว
ครับ
อันนี้คือเป็นตัวเองได้ยัง
ยัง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 สวัสดีก่อนนะแล้วค่อยดูมันดีนะโอเคป่ะ
สวัสดีก่อนนะ
พร้อมนะหนึ่งสองสามพวกเรา
สวัสดีครับ เอ้า
อ๋อสวัสดีก่อนแล้วค่อยพวกเราโอเคขอทีหนึ่งสองสามสวัสดี
ครับพวกเราดูมันดิ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
แชร์
subscribe ทุย
แม่แม่แม่
เฮ้ยขอพี่พูดหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดเองเดี๋ยวกูพูดเอง
เออเออพูดหน่อยแม็กแม็กพูดหน่อย
ลิ้นรัวเหรอ
พอดีม้าเวลามันพูดผิดพูดจะแบบทุย
อ๋อเดี๋ยวมันก็ต้องฝึกเป็นธรรมดาให้อภัยเขาหน่อย
อะไรเงี้ย อ๋อโอ
อ๋อ
ให้
เคโอเคแต่มันผิด
อ๋อ
เขาหน่อยให้หน่อย
หลายรอบไงไม่เป็นไรอ่ะได้อยู่
คุณอย่าลืมถ้าจบคลิปนี้นะครับคุณอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผมนะแต่ก่อนจะไปนะพี่พี่
ฮะ
ขอสักมุกเด็ดๆก่อนจบ
อ่ากูอีกแล้ว
อ่า
กูรู้เลยว่ามึงต้องส่งมา เตรียมไปแล้วเอาเห็นว่าม้าเร็ว
อ่า เอาไว้เอาไว้
ช็อต ช็อตวะช็อต
เอาไว้
เกิน
ช็อต
ให้